มา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงเห็ดปวกกับเงี่ยนบักเขือ เงี่ยนบักเขือผมจัดการเองนี่อย่างแซ่บเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ได้ทอดปลานิลครับ ทอดปลาแดดเดียว มา
พ่อจกให้หน่อย
มา มา ถอยมา มายืนอยู่นี่ มายืนอยู่นี่ พ่อจกให้เอง เอ้ย ข้าวเหนียวกะ โอ้โหย ข้าวเหนียวกะฮ้อนฮ้อนพุ้นนะ ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเนาะ เป็นไร มันขึ้นคอ เอา วางไว้นี่นะ กินเบิดนี่ก็พาน้องไปเล่นวัด บักตูนบ่กินเด้ บักตูนได้กินปลาแดกบ่กินเด้ บักตูน ถืกกินปลาแดกก็บ่กินเด้ ลูกชายหล่าผมอะ โอ้ เป็นไง
แซ่บแซ่บ
อันไหนแซ่บ โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ มาพี่น้องมา เงี่ยนบักเขือ เงี่ยนบักเขือ โอ้ ผมนี่ เทพเงี่ยนบักเขือเลยพี่น้องเลย
ใส่เห็ดก่อนเลยเฮา บ่ย่านดอก
มึง แกงเห็ดปวก แต่ละดอกเบิ่ง
คำโตๆ เลยพ่อ
ดูดู พ่ออยากให้ดูไง ความแบบว่า เป็นเห็ดปวกไง เห็นไหม อื้อหือ ยังหวานคือเก่า เนี่ย ติมลองกินแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
ก็เหมือนเห็ดเผาะ
ถ้าเห็ดเผาะมันจะแช่ไม่ได้นาน
ใช่ แต่นี่จะแช่ได้นาน
เห็ดปวกนี่แช่ช่องฟรีซครับพี่น้อง ได้โดนแฮง
ซดน้ำ ซดน้ำ
ซดน้ำเป็นไง เบิ้งนี่เงี่ยนบักเขือฮะ <laughs> คำใหญ่ๆ เป็นคำเขาเฮา
ขึ้นคอแล้ว พ่อกินได้ไงอ่ะ
เป็นไง
แซ่บหลาย
นี่ครับ แกงเห็ดปวก
ผมจะเอาคำโตๆ พ่อไม่กินเห็ดอ่ะ
กิน เมื่อกี้ก็กินไง
นี่
นี่ปลานิล ปลานิลแดดเดียวเฮ็ดมื้อวานเนี่ย กรอบๆ เพื่อน เนี่ย
อร่อยใช่
อร่อยปะ ไม่ใช่ว่าจะหากินได้ง่ายๆ นะ มันแพง เบิ่งคำใหญ่อีกแล้วติม
ถ้าอยากหาเองก็
ดู
กว่าจะได้ พ่อกินคำใหญ่จัง
ผักติ้ว ยุง ฮะ
อุ้ย เจออันใหญ่ ก็ตู้แปลว่าอะไร
หืม
ตู้
ตู้ ตู้ ภาษาอะไร
ภาษาอีสาน
หนองคาย ตู้ ตู้หมายถึง <coughs> พ่อ หมายถึงตา หมายถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มา อู้ มักตะเงียนบักเขือนี่สุดยอด
สีทู่อะ แบบทู่ ทู่อะ ตู้อะ เออ ไม่สมองหนู
หืม
ขึ้นสมอง
น้ำไม่พอแล้วนะ ทอดปลาแดดเดียวแซ่บๆ ไม่จานหนึ่ง เนี่ยมะเขือนี่ที่เด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย <coughs> กินอยู่ไสก็แซ่บอยู่หั่น
พ่อกินอันนี้ให้ดูหน่อย เนี่ย
ดูเนี่ย เห็ดปวกขายาว
นี่เห็ดปวกหัวบาน
ขามันยาวมาก ว้า
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บสิ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย ดอกใหญ่เลยเป็นไง บ๊าบ
น่ากินให้ดู
เฮ้ย ข่าเขาไม่กินดิบหรอก นอกจากแบบเวลากินกับป่นกับอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
มา
ปวดขา นั่งก่อน ขึ้นสมองจี๊ดเลย
เวลาซดนะ
โอ้ย กลับไปโซนน้ำก่อน
นี่พ่อชอบมากเลย เห็นไหม มาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย ลองทำบ้าง
มันหวานๆ เข้าๆ กันอะ
โห เข้าจมูกเลยอะ
ทำไม มันมีหลายผักไง ผักอีตู่เนี่ย ขึ้นปื๊ดอะ
โดนผักอีตู่เมื่อกี้นี้
ทำไมไม่กินเงี่ยนมะเขืออีกอะ
กินอันนี้แล้วติดใจเลย
มันมีผักเอาผักเอาดิ
จะกิน ถ้าให้ 10 เต็ม 10 หนู อันนี้หนูให้ 8
นะ
อันนี้หนูให้ 10
ป่ะ
อันนี้อร่อย ข้าวเหนียว
ถูกไหม
เห็ดใหญ่เลยนั้น
ดอกมันสวยนะ
โอ้พ่อ
ผักติ้วที่เราขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่ทุ่งนา
ใช่ๆ เต็มเลยอะ
แต่ถ้าเอามาปลูกไว้มันจะเป็นยอดตลอดไง ไง มา นั่งอยู่ดิ
แบ่งคนละดอก ขอดอกนี้ นี่ดอกพ่อ
เขาเรียกว่าเจริญอาหารแบบนี้ อร่อย มา สำหรับคลิปนี้ก็
เห็ดเผาะสู้ไม่ได้
จะพูดได้ไง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม
ซูให้ดู
ไอติมว่าคลิปนี้อร่อยไหม แกงเห็ดปวกเนี่ย โอ้โห
เขาจะทำให้ดู
โชว์ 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 แกงเห็ดปวกใส่ผักติ้ว ใช่ปะ
นี่สองเห็ด
โอ้ย สองอัน อื้อหือ ข้าวใส่ด้วย จิ้ม อื้อหือ แกงแบบแกงลาวๆ ครับ บับ ป่ะ สวัสดีครับ